ขอต้อนรับนิสิตใหม่ทุกท่านเข้าสู่ครอบตัวคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรม,มหาวิทยาลัยของเราหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบเกร็ดข้อมูลเกี่ยวกับคณะของเรานะครับคณะของเราเป็นคณะขนาดใหญ่1ใน5ของจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยซึ่งประกอบไปด้วยคณะแพทย์คณะวิศวะคณะวิทย,ยาศาสตร์คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีและคณะครุศาสตร์ของเราครับด้วยความที่คณะครุศาสตร์ของเรานี้เป็นคณะขนาดใหญ่ ครอบครัวของเราจึงประกอบไปด้วยคณาจารย์ร่วมร้อยกว่าท่านนิสิตระดับปริญญาบัณฑิตและบัณฑิตศึกษารวมทุกชั้นปีร่วมเกือบ3,000ันคนคณะครุศาสตร์ของเราเป็นคณะเก่าแก่ทำหน้าที่ในการผลิตบัณฑิตเพื่อเป็นเสาหลักในการขับเคลื่อนการศึกษาของประเทศมามากกว่า6ทศวรรษความก้าวหน้าและความเข้มแข็งทางวิชาการของเรานั้นเกิดขึ้นมาได้ก็เพราะเรามีรากฐานเชิงปรัชญาและความมุ่งมั่น มาจากปฐมภูชนียาจารย์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลายัยศาสตราจารย์ท่านผู้หญิงพูนทรัพย์นพวงศ์ณอยุธยาผู้ก่อตั้งคณะครุศาสตร์และคณะบดีท่านแรกผู้บุกเบิกการก่อตั้งคณะครุศาสตร์ขึ้นเป็นคณะแรกในฝั่งตะวันตกของถนนพญาไทด้วยภาวะผู้นำและวิสัยทัศน์อันกว้างไกลของท่านนั้นทําให้คณะครุศาสตร์ได้เติบใหญ่เป็นหลักให้กับการเข้ารู้ศึกษาของประเทศไทย มาจนตราบทุกวันนี้จากปณิธานอันแรงกล้าของท่านผู้ก่อตั้งคณะครุศาสตร์ทําให้เราเป็นสถาบันผลิตครูที่มีความหลากหลายของแขนงวิชาเอกและสาขาวิชามากที่สุดของประเทศไทยผลิตบัณฑิตมาแล้วมากกว่าหมื่นคนซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นกําลังหลักของการศึกษาและสังคมของประเทศในทุกๆด้านทั้งในอดีตและปัจจุบัน จากทั้งหมดที่กล่าวมานี้ครับคือสิ่งที่หล่อหลอมให้คณะครุศาสตร์ยืนหยัดเป็นเสาหลักแห่งพื้นดินทางด้านการศึกษาของประเทศมาโดยตลอดซึ่งคณาจารย์สิทธิ์เก่าและสิทธิ์ปัจจุบันมีความภาคภูมิใจอย่างยิ่ง ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวคณะครุศาสตร์ของเรามาตลอด60กว่าปีที่ผ่านมาสำหรับการบริหารงานของคณะครุศาสตร์นะครับปัจจุบันนะครับรองศาสตราจารย์ดรสิริเดสุชีวะดำรงตำแหน่งเป็นคณะบดีครับเนื่องจากคณะครุศาสตร์ของเรานะครับเป็นคณะที่มีขนาดใหญ่เราจะมีการจัดโครงสร้างการบริหารงานของคณะนั้นออกเป็นกลุ่มภารกิจต่างๆครับซึ่งภารกิจแต่ละกลุ่มนะครับจะมีรองคณะบดีทำหน้าที่ในการกำกับดูแลอย่างใกล้ชิดครับ นอกจากนี้นะครับเรายังมีการแบ่งโครงสร้างออกเป็นภาควิชาต่างๆนะครับ6ภาควิชาได้แก่ภาควิชานโยบายการจัดการและความเป็นผู้นําทางการศึกษาภาควิชาหลักสูตรและการสอนภาควิชาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษาภาควิชาศิลปะดนตรีและนาฏศิลป์ศึกษาภาควิชาวิจัยและจิตวิทยาการศึกษาภาควิชาการศึกษาตลอดชีวิตทุกภาควิชาจะมีหัวหน้าภาควิชาคอยดูแลและอำนวยการอย่างใกล้ชิด นอกจากนี้นะครับเรายังมีโรงเรียนสาธิตอีก2แห่งได้แก่โรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยฝ่ายประถมและโรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยฝ่ายมัธยมครับในฐานะที่เราคณะครุศาสตร์นะครับเป็นผู้นําและเป็นเสาหลักทางการศึกษาของประเทศเราผลิตผลงานวิจัยและนวัตกรรมนะครับทั้งในระดับประเทศและระดับสากลอย่างต่อเนื่องตลอดเวลารวมทั้งการจัดกิจกรรมทางวิชาการเพื่อเผยแพร่องค์ความรู้และพัฒนาการศึกษาของประเทศ ที่สำคัญไปกว่านั้นคณะครุศาสตร์หล่อล้อมให้นิสิตทุกระดับเป็นผู้นำทางวิชาการด้วยความรู้คู่คุณธรรมเป็นครูผู้มีจิตวิญญาณเป็นนักวิชาการผู้มีความรู้ความสามารถเป็นนักวิจัยและเป็นนวัตกรผู้สร้างสรรค์ผลงานเพื่อการพัฒนาการศึกษาของประเทศเป็นผู้นำที่เสียสละและอาสาเพื่อประโยชน์ส่วนรวมนิสิตคารุศาสตร์ทุกคนจะได้รับการเรียนรู้ ฝึกฝนทักษะที่สำคัญของความเป็นครูและนักวิชาการภายใต้ระบบนิเวศการเรียนรู้ที่ดีคณะครุศาสตร์เป็นคณะที่ได้รับการยกย่องว่ามีอาคารและทัศนียภาพที่สวยงามรม่มรื่นเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ดีในด้านการศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนครับนอกจากการเป็นเสาหลักทางการศึกษาให้กับประเทศแล้วนะครับคณะครุศาสตร์ถือเป็นหน่วยงานหนึ่งที่ต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมทุกท่านจะเห็นว่า ในขณะนี้นั้นโลกของเรามีประเด็นปัญหาทางสิ่งแวดล้อมเกิดขึ้นซึ่งเป็นผลมาจากการกระทําของมนุษย์เราแทบทั้งสิ้นนะครับคณะครุศาสตร์เองจึงมีความพยายามที่จะขยายผลแนวคิดในการพัฒนาที่ยั่งยืนออกมาให้เป็นรูปธรรมให้มากที่สุดครับเพื่อที่จะสามารถเป็นต้นแบบในการเรียนรู้ให้กับสังคมของเราได้ปัจจุบันนะครับเรามีการปลูกผักสวนครัวโดยใช้ปุ๋ยหมักชีวภาพในพื้นที่ภายในคณะของเรา นอกจากนี้ในการดําเนินการต่างๆนั้นเรามีนโยบายที่จะลดปริมาณการใช้กระดาษภายในคณะด้วยการที่ใช้ระบบ l e สเปเปอรในการดําเนินการต่างๆครับที่สําคัญไปกว่านั้นนะครับเราเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนโครงการจุลาซีโรเวสด้วยการรณรงค์การลดปริมาณการใช้ขยะโดยเฉพาะอย่างยิ่งขยะพลาสติกครับ ด้วยพลังของคณาจารย์และเจ้าหน้าที่สายสนับสนุนทุกด้านรวมทั้งสมาคมครุศาส์สัมพันธ์จะทำให้นิสิตทุกท่านได้เรียนรู้เกินกว่าขีดจำกัดที่เคยผ่านมาและรอล้อมให้ทุกท่านเป็นชาวครุศาสตร์พร้อมที่จะเป็นบัณฑิตของคณะครุศาสตร์เป็นเสาหลักให้กับแผ่นดินทางการศึกษาของประเทศและภาคภูมิใจในความเป็นบัณฑิตแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยตลอดไป